สวัสดีค่ะ
พร้อมนะฮะโอเค
สวัสดีค่ะ
วันนี้
การแถลงข่าวค่ะบางกอกไพรด์เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วอย่างบุ๊กโกะบอกนะว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันมีมานานแล้วแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าในประเทศไทยของเรานะคะก็เริ่มที่จะชัดเจนก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่ดีสำหรับงาน Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ ก็จะจัดยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆบุ๊กโกะในตัวแทนของ แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะก็ดีใจมากๆที่เป็นอีกพลังขับเคลื่อนที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้แสดงตัวตนรวมถึงความหลากหลาย แล้วก็สมรสเท่าเทียมก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่ดีก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ร่วมกันทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้น แล้วก็เป็นงานที่ทำให้พวกเราชาวสีรุ้งทุกๆคนนะคะ มีจุดมุ่งหมายและก็แสดงความเท่าเทียมกันค่ะพี่ปูล่ะคะ
ครับ
เอาพี่ปู
ก็มาร่วมยินดีนะครับกับกับน้องๆเพื่อนๆ
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว ทุกคนนะครับเพราะว่า วันหนึ่งเขาจะได้บรรลุเป้าหมายอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในในวันที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือบางกอกไพรด์จะ
ใช่ค่ะ
Festival แล้วก็จะมีศิลปินหลายๆเรียกว่าหลายๆเพศสภาพ
ใช่ค่ะ
และอาจจะมีเราอยู่ตรงนั้นด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในวันนั้นด้วย
ใช่
อืมค่ะว่าวันปีนี้คือจัดยิ่งใหญ่มากด้วย
เช่นเดียวกัน
เห็น
ใช่ไหม
ครับ
ว่าขบวนจะยิ่งใหญ่แบบ
ขบวนเนี่ยจะยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็มีหลายพันธมิตรด้วยเนาะพี่ปูเนาะแล้วก็มีหน่วยหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนแล้วก็มีห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยได้ได้สนับสนุนเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยบุ๊กโกะมองว่าทุกคนเนี่ยคือเล็งเห็นความเท่าเทียม
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือดาราไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่เราอยู่รวมกันในสังคมได้เพราะฉะนั้นเนี่ย บุ๊กโกะว่ามันเป็นหมุดหมายแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีจริงๆที่ที่จะเกิดงานครั้งนี้มันถือว่าเป็นประกาศให้โลกรู้ด้วยนะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แสดงความเท่าเทียมแล้วก็เป็นหับแห่งใหม่ที่จะให้ชาวสีรุ้งทุกคนนะคะได้เดินทางมารวมถึงนี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์จริงๆที่ทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจที่ท่านรัฐมนตรีนะคะรวมถึงท่านผู้ว่าทททได้บอกไว้ว่าเป็น อีกหนึ่งหมุดหมายที่พวกเราเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้เงินเนี่ยนะคะกระจายรายได้แล้วก็เข้ามาสู่ประเทศไทยพวกเราเนี่ยแหละนะคะที่ที่จะทำให้ให้ซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่จะทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาในประเทศนี้ได้ได้แสดงศักยภาพจริงๆโดยที่
เยอะด้วยเยอะมากด้วย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้อย่างที่ผู้ใหญ่หลายๆท่านบอกว่าเราอาจจะไม่ถูกกล่าวถึงแต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยความว่าเพศเนี่ยมันไม่มีจำกัดแล้วเอ่อความว่าเป็นเพศเนี่ยหรือว่ารสนิยมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของแต่ละบุคคลเราไม่สามารถจะระบุได้ว่าใครชื่นชอบแบบไหนคุณเป็นชายหรือเป็นหญิงณวันนี้ในยุค สองพันยี่สิบสี่ แล้วทุกคนเท่าเทียมกันหมดค่ะ
ครับ
เอ่ออีกหนึ่งกฎหมายก็คือสมรสเท่าเทียมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง
ค่ะ พี่ปูก่อนเลยค่ะ
ก็สมรสเท่าเทียมผมก็อันที่จริงน้อยน้อยประเทศนะที่จะที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเรามองเห็นแล้วว่าเอาเอาจริงนะตอน ผมมัธยมเนี่ยก็เจอเพื่อนที่เป็น แอล จี บี ที คิว มาตั้งแต่มัธยมแล้วแต่เราเห็นว่าประเทศไทยมีเยอะนะ
ค่ะ
เยอะมากๆแล้วเป็นประเทศหนึ่งที่ เรียกได้ว่าคาบาเล่ก็โด่งดังสุดๆดัง่สุดๆเลยดังกว่าประเทศใดๆแล้วก็มีความเรื่องของความสามารถของ
ใช
น้องๆเพื่อนๆที่เป็น แอล จี บี ที นี่ไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าหลายๆยุคหลายๆสมัยมาเราเล็งเห็นว่าเราเห็นว่า เพศนี้เป็นเพศที่พูดเก่ง
มีความหลากหลายจริงๆนะแล้วก็ไม่ได้เอ่อน้อยไปหรือว่าจะด้อยไปกว่าใครเลยด้วยผมว่าทั้งหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนหรือว่าห้างร้านต่างๆเนี่ยนะคะต้องมีคนที่มีความหลากหลายทางเพศอยู่ด้วยแล้วแหละเพราะว่าพวกเราเองนะอยู่ร่วมในสังคมได้แล้วก็สร้างความสนุกสนานรวมถึงความเท่าเทียมแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆให้กับทุกๆองค์กรอยู่แล้วค่ะแต่สำหรับเรื่องสมรสเท่าเทียมนะผมก็ต้องขอแสดงความดีใจสำหรับทุกๆท่านเลยเพราะว่ากฎหมายได้ออกมาชัดเจนแล้วเพราะก่อนหน้านี้ปัญหามันเกิดขึ้นจริงๆนะคะอย่างเช่นว่าผู้สมรสน่ะคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่ต้องแบบมีการผ่าตัดแล้วก็รักษาโดยด่วนเนี่ย
มีความหลากหลายจริง
คู่ชีวิตไม่สามารถจะเซ็นได้นอกจากพ่อแม่หรือคนที่นามสกุลเดียวกันดังนั้นเนี่ยหลายๆชีวิตเนี่ยนะคะเขาคาดหวังแล้วก็สูญเสียไปรวมถึงในเรื่องมรดกก็สำคัญที่สุดคือหลายๆคนเนี่ยเขาสร้างมาด้วยกันแต่ถึงที่คู่ชีวิตคนใดคนหนึ่งเนี่ยสูญเสียหรือเสียชีวิตไปก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับทรัพย์สมบัติโดยที่หามาอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบ บุคคลดีใจนะสำหรับคนที่เขามีคู่แล้วก็เราเห็นรุ่นพี่เรารุ่นปู่รุ่นย่าเราหรือว่าพี่ๆ แอล จี บี ที ที่เขาประสบปัญหาแบบนี้หลายคนจนวันนี้เนี่ย ทุกคนเล็งเห็นความเท่าเทียมกันนี่ก็คือนี่เป็นหมายที่จริงๆรวมถึงนี่นะคะอย่างที่บอกว่าหลายๆคนถามถึงเรื่องการขอบุตรบุญธรรมอันนี้เนี่ยนะคะได้ถามผู้ใหญ่มานะคะรวมถึงทางกฎหมายในตอนนี้ก็สามารถที่จะทำได้แล้วแต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่จะต้องมีการควบคุมหรือดูแลอย่างเช่นเด็กหลอดแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องถามกระทรวงสาธารณสุขในการแก้กฎหมายแต่เหนือสิ่งอื่นใดนี่คือหมุดหมายที่ดีนี่คือนิมิตหมายที่ดีที่เราจะก้าวไปสู่สังคมที่เรียกว่า เจริญจริงๆแบบเต็มรูปแบบแล้วก็เต็มปากเต็มคำค่ะ
อ่าอ่ะสุดท้ายฝาก
ใช่
Bangkok อ่า Pride หน่อยค่ะที่จะถึงนี้
อ่ะพี่ฟูก่อนเลยค่ะ
ก็บางกอกไพรด์เฟสติวัลครับเป็นงานใหญ่ big big จริงๆนะสำหรับสำหรับปีปีสองพันยี่สิบสี่นี้นะครับ
ค่ะ
ใครก็แล้วแต่ครับไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพไหนก็แล้วแต่ ไปร่วมยินดีแล้วก็ไปร่วมขบวนพาเหรดนะมันมีกิจกรรมมากมายเหลือเกินนะก็ไปร่วมสนุกในในงานนั้นได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนก็ก็แล้วแต่ด้วยนะตอนนี้เพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่
เราเปิดประเทศทำงานนี้เพื่อรองรับชาวต่างประเทศชาวต่างชาติด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ ใช่ ก็เหมือนกันค่ะฝากเอาไว้สำหรับ Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่สิ้นเดือนพฤษภาคมจนถึงวันที่สี่มิถุนายนนี้นะคะก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เราไปสร้างนะคะปรากฏการณ์นะคะให้ทั่วโลกได้เห็นความเท่าเทียมของในประเทศไทยนี่แหละค่ะเรียกว่า Bangkok Pride จริงๆเลยนะคะฝากเอาไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
พูดกับคนเดียวก็โอเคแล้วนะพี่
โอ้ยไม่เลยพี่
Welcome to Star Society.